สวัสดีจ้าครัวอีสานต่างแดนมื้อนี้มาต้มตีนไก่ไว้รอเนาะจ้าว่าสิเฮ็ดน้ำยาตีนไก่เนาะจ้าพี่น้องจ้านานแล้วบ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ มาเฮ็ดซอยกันแหน่เด้อจ้าเด้อ บ่มาซอยก็มาเบิ่งเป็นกำลังใจก็ได้จ้าพี่น้องจ้า เริ่มกันเลยจ้า ต้มพริกหอมแดงกระชายแล้วก็กระเทียมเนาะจ้าแล้วก็ใบบักกูดเนาะจ้า กระชายเฮานี่สิอยากแบบว่าไอ้ มีหน่อยนิดหน่อย เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาดก็ ลืมซื้อมาจ้า เฮาก็สิมาโขลกโขลกเนาะจ้าเพราะว่าเฮาบ่ได้มีเนื้อปลาต้มเนาะจ้าเพราะว่าเฮ็ดเป็นน้ำยากระป๋องน้ำยาปลากระป๋องตีนไก่เนาะจ้าพี่น้องจ้า ใส่ปลาทูน่าเนาะจ้า ส่วน ปลากระป๋องสามแม่ครัวเพิ่มสีสัน ก็ยอกยอกยอกนะจ้ามันได้ที่ เอาพริกมาลงนะจ้า พริกแกงที่เราตำแล้วอะ ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เพิ่มน้ำไปตามอัธยาศัยเด้อจ้าเด้อ น้ำล้างครกลงไปจ้า น้ำเดือดเรามาปรุงรสกันเลยเนาะจ้าใส่ผงปรุงรสจ้า ประมาณอ่าแล้วก็แป้งนัวจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วก็น้ำตาลเยาะ ด้วยช้อนโต๊ะนะจ้า แล้วก็กะปิ กะปิด้วยจ้าเพิ่มความนัว แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกใส่ลงไปเลย รอปรุงรสอีกที่หนึ่งเนาะจ้าเนาะให้มันเดือดไปยังเราจังมาชิมเบิ่งแล้วจังค่อยถ้าพอดีก็โอเคถ้านั้นเราก็ชิมเบิ่งเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เอาน้ำ ตีนไก่ที่เราต้มไว้แล้วมาใส่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาเนาะจ้า ชิ้นปลาโอ้แซ่บนัวจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยว พร้อมชิมรอชิมรอเดือดเนาะจ้า แล้วก็โรยด้วยผักชีลาวกับต้นหอมเนาะจ้าสุดท้ายและท้ายสุด เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับครัวอีสานต่างแดนแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะไปลวกขนมจีนกันนะจ้าเนี่ย ขนมจีนเส้นของเกาหลีนะจ้าพี่น้อง นี่จ้ามันเป็นแบบนี้นะจ้าเด้อขนมเส้นเกาหลี เดี๋ยวไปลวกก่อนจ้า ต้มไว้เดือดๆต้มแล้วเราก็ซาวขึ้นน้ำร้อนแล้วก็ไปล้างน้ำเนาะจ้าเนาะ มาจ้าเรียบร้อยแล้วนะจ้ามาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ใส่ผัก นะจ้า น้ำยา แซ่บเวอร์แซ่บเป็นตาหน่ายเด้อจ้าพี่น้องจ้า จ้า เอาหน้าคนไทยจักบาทบ่
บ่
อ๋อโอเค มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อมามาจ้า